คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบ้านคนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นที่พักส่วนตัว หรือแม้แต่โรงแรมแบบเรียวกัง มักจะมีรองเท้าแตะวางเรียงเป็นระเบียบอยู่หน้าห้องน้ำเสมอ แท้จริงแล้วนี่คือธรรมเนียมที่น่าสนใจ นั่นคือการเตรียมรองเท้าสำหรับเข้าห้องน้ำหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า Toilet Slippers เพื่อให้ทุกคนเปลี่ยนใส่ก่อนเดินเข้าไปในห้องน้ำโดยเฉพาะ วัฒนธรรมนี้สะท้อนถึงความใส่ใจในสุขอนามัยอย่างลึกซึ้ง และแนวคิดการแบ่งแยกพื้นที่ เพราะคนญี่ปุ่นถือว่าห้องน้ำเป็นพื้นที่ที่ควรจะแยกจากส่วนอื่น ๆ ภายในบ้านอย่างชัดเจน เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าห้องน้ำอาจมีเชื้อโรค หรือสิ่งสกปรกปนเปื้อนอยู่ จึงไม่ต้องการให้รองเท้าที่ใส่เดินในส่วนอื่นของบ้านนำสิ่งเหล่านั้นไปแพร่กระจาย ดังนั้นเวลาจะใช้ห้องน้ำคุณจึงต้องสลับรองเท้าเดิมออก แล้วสวม Toilet Slippers เข้าไปแทนที่อย่างเคร่งครัด และเมื่อออกมาก็ต้องเปลี่ยนกลับคืนสู่สภาพเดิม พร้อมจัดวางให้เป็นระเบียบเพื่อคนถัดไป ถ้าอยากรู้เรื่องแปลกๆของญี่ปุ่นอีก กดติดตามไว้ได้เลยครับ